สวัสดีท่านผู้ชม พบกันอีกครั้งนะครับในคลิปที่2ของเราเนาะทางช่องเลขเด็ดคนดวงเฮงนะครับวันนี้เรามาอยู่ที่วัดผีเรือล่มเนาะ สำหรับเช้าในวันนี้นะท่านผู้ชมเนาะ บรรยากาศค่อนข้างเงียบเหงาที่วัดผีเรือล่มนะท่านผู้ชม เช้านี้เราเดินทางมาถึงแล้วนะท่านผู้ชมเนาะเราก็จะมาถ่ายทำมาขอตัวเลข แทนท่านผู้ชมที่อยู่ทางบ้านเนาะติดตามแอดมินมานะครับท่านผู้ชมสำหรับในเช้านี้เนาะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ยังรอคนอยู่ที่นี่รอให้คุณมาพิสูจน์ที่นี่กับผีเรือล่มทั้ง5นะท่านผู้ชม เช้าวันนี้เนาะเราก็มาถึงที่นี่แล้วเดี๋ยวเราจะมาขอตัวเลขกับไม้พายกันนะครับในคลิปที่2ของเรานะท่านผู้ชมเดี๋ยวมาดูด้วยกันว่าเราจะเห็นตัวเลขตัวไหนกับผีเรือล่มทั้ง5นะท่านผู้ชม เดี๋ยวมาดูด้วยกันนะครับว่าเราจะเห็นตัวเลขไหมในวันนี้เนาะ ก็ขอให้เห็น2ตัวตรงๆนะท่านผู้ชมไม่ขอถึง3ตัวหรอกเนาะ เพราะถ้าขอ3ตัวก็จะ ถ้าไม่เข้าก็จะแย่นะท่านผู้ชม ขอแค่2ตัวก็พอแล้วเนาะท่านผู้ชมเนาะ เดี๋ยวมาดูตัวเลขด้วยกันนะครับใครตาดีมองเห็นตัวเลขอย่าลืมแคปหน้าจอไว้นะท่านผู้ชม แอดมินจะถ่ายไปให้ทั่วๆนะท่านผู้ชมเนาะ ก็จะได้เห็นกันนะท่านผู้ชม เห็นตัวไหนก็อย่าลืมแคปหน้าจอไว้นะท่านผู้ชมเนาะสำหรับตัวเลข ที่ไม้พายนะท่านผู้ชม และแอดมินก็จะพยายามถ่ายไปให้เห็นทุกมุมมองนะท่านผู้ชม เพื่อว่าจะเห็นตัวเลขตัวไหนนะท่านผู้ชมเนาะ เห็นตัวไหนก็อย่าลืมคอมเมนต์มาบอกกันด้วยนะท่านผู้ชม สำหรับตัวเลขที่นี่เนาะที่ ไม้พายท่านผู้ชมนะที่วัดผีเรือล่มของเรานั่นเองนะท่านผู้ชม ดูซิว่าจะเห็นตัวเลขตัวไหนในวันนี้นะท่านผู้ชมเนาะ เห็นตัวไหนก็อย่าลืมคอมเมนต์มาบอกกันด้วยนะท่านผู้ชม ค่อยๆส่องนะท่านผู้ชมเนาะ ต้องใช้เวลานิดนึงนะท่านผู้ชมเนาะ สาธุแม่ผีเรือล่มทั้ง5เนาะดลจิตดลใจ ให้เห็นตัวเลขกันชัดๆด้วยนะครับสำหรับในวันนี้เนาะ ขอให้เห็นขอให้เฮงขอให้ปังขอให้เข้าในงวดประจำวันที่16 มีนาคม 2564 เนาะ มองไปก็เหมือนหน้าคนเลยนะท่านผู้ชมกำลังมองดูแอดมินอยู่เนาะตอนนี้เนาะ ไม่ผีเรือล่มเนาะก็ขอให้ดลบันดาลดลจิตดลใจเนาะให้มองเห็นตัวเลข มองให้เห็นมองให้สะดุดตากันด้วยก็แล้วกันนะครับสำหรับในวันนี้เนาะ ก็ประทานตัวเลขให้ด้วยเนาะเพราะแอดมินก็ขี่รถมาอย่างไกลนะท่านผู้ชม เดินทางมาวันนี้ก็เกือบ1 ชั่วโมงเลยนะท่านผู้ชมเนาะสำหรับในวันนี้เนาะ เลขอะไรท่านผู้ชมมองแวบๆ ตรงนี้นะท่านผู้ชมเนาะ เห็นเหมือนกันหรือเปล่าท่านผู้ชมตัวเลขอยู่ตรงนี้เนาะแอดมินว่านะ ดูซิว่าใช่หรือเปล่าท่านผู้ชม เห็นเหมือนกันไหมตรงนั้นนะท่านผู้ชมเนาะ เพราะสายตาแอดมินไปสะดุดเอาตรงนั้นพอดีนะท่านผู้ชม สาธุแม่ผีเรือล่มทั้งห้า ดลจิตดลใจให้เห็นตัวเลขชัดเจนด้วยนะครับ ตรงนี้นะท่านผู้ชม ตัวเลขสลับไปสลับมานะท่านผู้ชมเนาะ แอดมินก็ไม่รู้จะอ่านว่ายังไงดีนะท่านผู้ชม ทำไมตัวเลขไม่นิ่งเลยนะท่านผู้ชมตรงนี้เนาะ ตัวเลขมองไปเหมือนเลข39นะท่านผู้ชมตรงนี้เนาะ3ตรงนี้9ตรงนี้นะผู้ชม3ตรงนี้9ตรงนี้นะผู้ชมเนาะแต่ตัวเลขสลับกันไปมาอยู่นะท่านผู้ชม สาธุแม่ผีเรือล่ม ก็ดลจิตดลใจดลบันดาลให้มองเห็นตัวเลขอย่างชัดเจนด้วยนะครับอย่าสลับไปสลับมาเนาะ แอดมินก็ตาลายนะท่านผู้ชม ถ้ามีบุญบารมีก็ขอให้เห็นตัวเลขชัดเจนด้วยนะครับ ตัวเลขก็ขึ้นให้ชัดเจนด้วยนะครับอย่าสลับไปสลับมาเนาะ ตัวเลขอยู่ตรงนี้นะผู้ชมเห็นเหมือนกันไหม39นะผู้ชมเนาะบางทีมันเลข29หรือ39นะผู้ชมสลับไปมาเนาะ2992 3993นะครับตรงนี้เนาะท่านผู้ชม เห็นเหมือนกันไหมท่านผู้ชมอันนี้เอาตามสายตาแอดมินนะท่านผู้ชมเนาะ3993หรือจะเป็น2992นะท่านผู้ชมตรงนี้เนาะเห็นเหมือนกันไหมท่านผู้ชม สาธุแม่ผีเรือล่มช่วยดลบันดาลให้มองเห็นตัวเลขชัดเจนด้วยนะ จะสลับไปสลับมานะครับขอ2ตัวตรงๆเด้อ เดี๋ยวไปดูจุดอื่นกันก่อนดีกว่านะท่านผู้ชมเนาะ ตัวเลขอยู่ตรงนั้นจะสลับไปมานะท่านผู้ชม เห็นตรงไหนแคปหน้าจอไว้นะท่านผู้ชมเนาะสำหรับตัวเลขใน งวดนี้นะท่านผู้ชมเราขอ2ตัวตรงๆกับไม้พายนะท่านผู้ชม เห็นเหมือนกันไหมอย่าลืมคอมเมนต์มาบอกกันด้วยนะท่านผู้ชมเนาะ แต่ตัวเลขที่แอดมินมองเห็นก็จะเป็นเลข2992หรือจะเป็น3993นะท่านผู้ชม เพราะตัวเลขสลับกันไปมาเนาะแอดมินก็จะอ่านไว้ให้ทั้ง2ตัวนะท่านผู้ชม2992 3993นะท่านผู้ชมสำหรับตรงนี้เนาะ เห็นเหมือนกันไหมก็อย่าลืมคอมเมนต์มาบอกกันด้วยนะท่านผู้ชม สาธุแม่ผีเรือล่มดลจิตดลใจเปิดโชคเปิดลาภให้ด้วยเด้อแม่เด้อ เห็นตัวไหนแคปหน้าจอไว้นะท่านผู้ชมเนาะแอดมินก็พยายามถ่ายทำให้อย่าง สุดความสามารถเลยนะท่านผู้ชม มือถือก็ไปโค้ดเอาตัวที่ไกลๆนะท่านผู้ชมเนาะ ตรงใกล้ๆดันไม่โค้ดซะงั้นนะท่านผู้ชม ทำไมมันไม่โค้ดให้ท่านผู้ชมมันมัวมัว ตามสายตาแอดมินเห็นนะท่านผู้ชมเนาะ2992 3993นะท่านผู้ชม ท่านผู้ชมเห็นตัวไหนก็มองส่องไปด้วยกันนะครับ ดูไปด้วยกันเนาะ เห็นตัวไหนแคปหน้าจอไว้นะครับท่านผู้ชมเนาะเผื่อ มองเห็นไม่เหมือนกันนะครับ สำหรับตัวเลขที่แอดมินมองเห็นก็จะเป็น 2992 3993นะท่านผู้ชม สำหรับในคลิปนี้เนาะ ก่อนจากกันไปอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์นะครับหากคุณชอบคลิปนี้เนาะ สำหรับคลิปนี้เราคงจะบอกท่านผู้ชมว่าสวัสดีครับ